สบายดีสตอดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าคือเก่าเด้อ มื้อนี้สตอดำก็ตื่นนอนตั้งแต่เช้าๆพุ่นละจ้า ทำอิฐว่าจะไปตลาดบ้านๆอยู่พูนอยู่แถวบ้านแม่พุ่นละเอาไปเอามาฝนตกลินบ่ยอมหยุดเลยจ้า ตอนนี้น่ะจกตกอยู่จากจากออกไปทางใดก็ยากอยู่ ก็เลยว่าจะไปตลาดใกล้บ้านนี่ล่ะจ้าตลาดขัวหวยไลใกล้จากบ้านสตอดำก็ประมาณนั้น สิบกิโลบอกคันฮอดก็จะประมาณนี้ล่ะจ้าว่าจะไปหาเลาะซื้อของเมื่อฝากแม่ย่าฝั่งไทยจ้า เพราะว่ามื้ออื่นสาวตาดำจะได้เดินทางกลับไปเต่างอยล่ะเด้อมื้ออื่นหันเด้อย่านพ่อพ่อแม่แม่คิดฮอดบรรยากาศทางนั้นล่ะก็คิดฮอดปลาอยู่หนองพร้อมเพราะว่าฝนตกคู่มื้อคู่มื้อบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดปลาอยู่หนองบ้านสวนก็ได้บ่แม่นลอยออกหมดแล้วบ่ก็เลยวันคุยกันกับบ่าวรันนี่ว่าจะกลับบ้านมื้ออื่นจ้ะมื้อนี้ก็จะไปหาซื้อของอยู่ของกินมาเฮ็ดสู่พ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวลูกๆหลานๆกินจ้ามื้ออื่นต้องได้กลับไปฝั่งไทยเด้แล้วกลับไปรอบนี้ก็จะโดนเติบเด้จังสิได้กลับมาพี่อีกเพราะว่าสาวตาดำก็บ่ได้กลับบ้านบ่อยเด้อช่วงนี้เด้ออาจจะสี่เดือนกลับครั้งหนึ่งจ้า ฝนตกแห้งบ่แห้งก็เบิ่งเอาจ้าเบิ่งผู้น้ำจนท่วมหน้าบ้านเด้ปกติฝนตกแต่ละครั้งน้ำบ่ท่วมตกก็บ่ได้พอแห้งดอกหักลิ้นเบิดมื้อเบิดคืนซื่อๆนี่ล่ะจ้า พอดีหนทางหนถอกเปื้อนหมดเลย ฝนยังตกอยู่ยาบยาบอยู่เด้อตอนนี้เด้อ เดี๋ยวนั่งถ่านั่งหลาก่อนจ้าเพิ่นก็ว่าสิไปน้ำเอื้อยว่าซั่นตอนนี้ยังวิ่งไปหาอาบน้ำอยู่นั่งถ่าเพิ่นแป๊บหนึ่งสงสารฝนเซาตกแต่บ่ฮู้ว่าจะเซาตกอยู่บ่เบิ่งพุ ถึงผ้ายังครึ้มเต็มอยู่ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าเรื่อยๆเด้ช่วงนี้นะป๊าดที่โธ่คือสิเข้าบ่อยแท้น้อพายุน้อไปหาตกบ่อนที่ยังบ่ทันตกแน่เด้อบางจังหวัดสตรัมก็ได้ยินข่าวว่าฝนบ่ตกเด้ได้ยินข่าวว่าไร่นาตากล้ายังแห้งอยู่ว่าซั่นไปหาตกให้เพิ่นแหน่เด้อหม้องใดตกบ่อยหลายก็อย่าฟ้าวตกหลายสตรัมว่าจักหน่อยน้ำสิท่วมดังเด้ <laughs> ฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นมาลาวก็ได้ได้ย้อนแต่มื้อวานนี่แดดแหน่จักน้อยหนึ่งจ้ะบัดภาพมามื้อนี้บัดลิ้นตั้งแต่กลางคืนเช้ามาปานนี้ยังบ่หยุดเทื่ออยู่ฝนตกลูกๆหลานๆก็ยังพากันมาหาสตดำอยู่เด้บ่ได้เป็นย่านเด้อน้ำฝนนะพากันแลดมามื้อเช้านี่ก็ได้เบิ่ง ไอ้ต้น มามีสิกลับบ้านป๊าแล้วใด หึ บ่กลับบ้านนะมามีบ่ หึ หึเจ้าบ่คิดฮอดมามีนี้ คิดฮอด คิดฮอดหลายบ่ อันนี้นะลูกพี่สาวสาวตาดำเด้อ เห็นพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งคอมเมนต์ว่าสาวตาดำมีลูกแล้วบอกว่าสั้นสาวตาดำบ่ทันได้มีลูกเด้อ <laughs> กลับมาบ้านก็มีแต่ลูกๆหลานๆนี่ล่ะ อันนี้นะลูกพี่สาวผู้ทางหลังก็ลูกพี่สาว มีแต่ลูกพี่สาวหมดสามคนเด้ส่วนสาวตาดำยังบ่มีเด้อ เนาะไอ้ต้นเนาะ ไปผ้าตื่นหรือยัง หึ ยัง คือบ่ปลุกไอ้ผ้าแน่ ไผบอกให้นุ่งสีเหลือง <laughs> โอ้ มานุ่งสีเหลืองคือกันอีกเด้อจ้า เพิ่นเพิ่งอาบน้ำแล้วจ้ะเมื่อกี้แม่บอกว่าคันสิไปตลาดแล้วเดี๋ยวมาแวะเอาของเนี่ยเด้อ ให้ไปส่งอันให้เฮือนในดองเพิ่นว่าซั่นเพิ่นมีในดองอยู่บ้านทำผาเด้ แบกกระสอบกระซ้ำเด้อจ้า กระสอบอันนี้จะเอาไปอันฝากในดองเพิ่นจ้า เพราะว่าในดองจะกันไปฝากใต้แล้วก็จะถือไปให้พี่สาวอยู่ฝากใต้เด้บ่ฮอดไสจักเทื่อละของกระสอบนี่นะ แบกเข่าแบกออกอยู่นี่ล่ะจ้ะหนักบ่ล่ะ
บ่
อันนี้ก็มีผักขะแยงกับข้าวเปียกเด้อบ่ได้หนักปานใด พอดีถือนางหลาวะ ฮอดทางออกแล้วก็ ฟ้าวแล่นเลยเด้อน้องสาวสตดำนะเบิ่งผู้เพราะว่าบอลนี่เพิ่นมาจอดถ่ายอยู่หน้าบ้านพี่ละจ้าทางเข้ามาบ้านกับป้าโธ่อึกกระทึกนึกนอง มีตั้งแต่ขี้ต้มขี้ต้มก็ได้ย้อนแต่ว่าเป็นดินทรายเด้บ่ซั่นล่ะคันเป็นดินต้มนี่ย่างบ่ได้เลยเปเลดเปดปาดแน่นอนจ้ะมายามใดยากยามนั่นทางหม่องนี่กะสงสัยแม่จะได้เปลี่ยนทางให้เข้ามาใหม่แล้วล่ะจ้า ช่วงเอาอีปอกมานะบ่ยากปานใดเด้อเพราะว่าเข้ามาทางหน้าบ้านผู้ละพอแต่มีพี่เสือผัดเขาเจ้ามาซื้อดินอยู่หน้าบ้านแล้วก็เลยได้เปลี่ยนถนนใหม่จ้ะ
สบายดียามเช้าครับผม
<laughs>
ทีแรกว่าจะไป ตลาดบ้านดงเนาะเป็นตลาดบ้านๆที่เป็นถนนคนเดินแบบย้อนยุคนะครับ
จ้ะ
เอาไปเอามาโอ้บ่ได้นะครับ ชาวบ้านน่าจะบ่ขายของไปตลาดใกล้บ้านนี่แหละ ตลาดบ้านห้วยไร่เนาะอันนี้จะมีหลังคานะครับ เลาะสบายอยู่ตรงนี้ วันนี้ดูกล้องนะฝนตกจนถึงไทยคนเด้อ
ป้า
จนถึงบ้านเราคนละ
โต
เป็นพายุที่ ลูกใหญ่มาก
จ้ะ
รัศมีไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลนะครับ
โอ้
บ้านที่ไทยก็ห่างจากบ้านที่เราประมาณร้อยสามสิบกิโลนะครับฝนตกดูกล้องนะ แต่ก็ตกประมาณนี้แหละ นี่ป่ะ
แม่นจ้า
มีคนมาขายของอยู่บ่
คือบ่มีเลยล่ะ <laughs>
ฝนตกแบบนี้
ฝนตกแบบนี้เขาเจ้าสิหาของขายทันอยู่บ่
มาถึงแล้วครับตลาดบ้านบ้านบ้านห้วยไร่นะครับ นี่ หน่อไม้หน่อไม้เด้อ โอ้โหของขายเยอะมาก เอาอะไรเรียกเลย
เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกเบิ่งก่อน
วันนี้อยากกินคั่วตั๊กแตน
ว้าวมีอยู่บ่ล่ะ
นี่นี่นี่
หึ จิรอตัว
ตั๊กแตน เอ้าคุณไม่ตั๊กแตนวะ
บ่แม่น
อ๋อ จิรอน นึกว่าตั๊กแตน อันนี้ร้านผักร้านผัก
มื้อนี้จะกินหมูกระทะเด้บ่ล่ะนี่
หมูกระทะบ่
แม่น
โอ้โห
อันนี้กรัมเท่าไหร่
สามมัด
สามมัดสิบ
วันนี้จะฉลองหมูกระทะเด้อนะครับ
สวยอีหลีเด้อ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็กลับไทยแล้ว
ผักสลัดนี่เด้ลูก
อันนี้ขายจังไดนี่
ห้าพันลูก
โอ้กำละห้าพัน
อันนี้ผักขม
ผักขม
อ๋อผักขม
อันนั้นเด็กสาวอันนั้นเด็ก
มา
เงินทอนเจ้าเลยลูก
อันนี้ร้านหมูครับ ส่วนมากมีแต่ร้านผักเด้อ
ผักหลายอีหลีเด้อหนานี่นะบอลนี่
ของอยู่ของกินก็ มีแต่จีร่อเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากมีแต่ผักหน่อไม้นะครับ
สตดำยังบ่เห็นปลาอยู่ในตอนนี้นะปกติหนาฝนแต่สิเขาเจ้าจะเอาปลามาขาย
ปลาบ่ค่อยมีบ่ส่วนนี้
เดี๋ยวให้น้องกับพี่อ้ายเพิ่นหาเลาะแนวซุมเพิ่นจะกินจ้าให้กระเจ้าพากันเลือกเลยว่าจะกินหยังเบิ่งผู้บอลนี่ก็เบิ่งคักคัก
มีกบ มี กุ้งฝอย
โอ้ เอาอยู่บ่ล่ะอยากอยู่บ่
บ่อยาก
บ่อยากว่าซั่น
<laughs> บ่รู้อยากหยัง
<laughs> เลาะ เลาะเรื่อยๆคันยังบ่อยากป๊าดนี่นี่เราตะดำมาเห็นของโปรดพ่อแล้ว
หมักบัว
มีนเดี๋ยวให้บอลนี่เลือก เลือกเอาเลย
อันนี้ มัดละสิบพัน
อ๋อ
มัดละเอ่อถ้าเป็นเงินไทยสิบห้าบาท
จ้ะ
มัดละสิบห้าบาท นั่งเราเลือกเลย
เลือกเลยล่ะ เอาสักสามมัด
มีกาแฟแบบนี้เลยจ้ะ
อันนี้ปูแดงครับผม
อัน อัน ขายจังได
ตัวละห้าพัน
ตัวละห้าพัน
โอ้โห ห้าพันก็ประมาณตัวละเจ็ดบาท
จ้ะ
เจ็ดบาทห้าสิบ
ยามนี่
ไข่อยู่ป่ะ
มันไข่อยู่บ่
อ๋อไข่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยตัวไหน ถ้ามันปิ้นท้อง
โอ้
ปิ้งแซบเด้อปูแดงนะครับ
<laughs> เบิ่งสิไปแล้วนี่สิหลักไปแล้ว
กับปูแดง โอ้ เออมีปลาไข่
น้องมันหนีบเด้อบอลนี่ <laughs> กล้ามมันใหญ่เถอะเด้อ
เอามาอ้าว
อันนี้บ่ได้หากินได้ง่ายๆเด้มาตั้งไกลเด้นี่นะ
มาแต่ใส่นะ
พูนมาแต่วิลา
พอฟังเซโปน
อ๋อวีระบุรีแถวเซโปนนะครับ
จ้ะ
แถวเซโนบ่มีเด้อนะครับ ต้องเป็นที่เฉพาะเด้อนี่ มาปูแดงของแซบนะครับ
<laughs>
มารอบก่อนติดใจ
มารอบถัดไปผัดบ่มี
บ่มี
มีเป็นยามมีเป็นช่วงเด้อ ไปแล้ว
โอ้ยหวายหวายหวายครับ นะ
บ่รู้คือกัน อันนี้ถุงเท่าไหร่
ปลาร้าแกคือนัวแท้เนาะ กลิ่นหอมไปถึงพูน
<laughs> แซ่บอีหลีเด้ปลาร้าร้านนี่นะ
เอาป่ะ
ซิมอยู่บ่เอาไปฝั่งไทยอยู่บ่
<laughs> หอมหอม
กิโลเท่าไหร่แม่
สี่สิบตัวปลากับงามๆเลย ตอนปลากับงามๆ
เอาปลาแดกอันแกงโลหนึ่ง
แต่จำเลย
ปลาแดกตำกะกิโลหนึ่ง
หอมมาก
จะ จะเอาไปให้แม่ฝั่งไทยซิมเบิง
เอาเลยอย่างละถุง
ไปกรุงเทพไปไปเวียงจันทน์ไปปากเซไปไหนแม่
ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ
สองกิโลเบาๆเทิงตำเทิงแกงเด้อ
โอ้โห
หนึ่งคนนี้เอาเลยเกมลูก
เอาแล้วจ้า
เอาเห็ดเค็มแล้วครับ
ด้วย
อันนี้เนื้อแห้งเนื้อแห้ง
ขายไปไหน เอาซาวพัน
ผัดเส้น
ไปเอาลูกไป
อันนี้เพื่อจะซื้อกลับไทยเด้อนะครับ
อันนี้นะแซ่บหลายเด้อ อันนี้
เอาเอาไปทำข้าวเปียกเส้นเนาะ
แม่นจ้า
เอาไปทำข้าวต้มกับแซ่บนะครับ จัดมา
อันนี้รสเท่าไหร่
เก้าพัน
ถุงละเจ้า ตอนนี้ก็ซื้อของครบเป็นที่เหียบห้อยแล้วเด้อจ้า ได้ถึงของฝากกลับไทยแล้วก็ได้ถึงของจะเมื่อเห็ดหมูกระทะกินกันปะ แต่ว่าฝนตอนนี้ก็ยังบ่หยุดตกเทืออยู่เด้อผู้ยังตกแห้งคือเก่าจากจากอยู่ เดี๋ยวพาบอลนี่มาแวะกินเผอก่อนจ้า เมื่อกี้ได้ยินเพิ่นบอกว่า มาลาวครั้งนี้ยังบ่ได้ซิมเผอเลยเด้อว่าซั่นเพิ่นคิดฮอดเผอลาวค่ะ
เดี๋ยวกินเฟอก่อนครับผมมื้ออื่นก็เดินทางกลับไทยแล้ว
จ้า สั่งเลยสั่งเลย เอาเมนูใด
เอาเฝอลาวเส้นเล็ก พิเศษครับผม
มากินเฟอร้านนี่บอลนี่เพิ่นติดใจคักเด้อจ้า รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สองแล้วล่ะ แต่ว่าสาวตาดำน่ะกินหลายรอบแล้วล่ะช่วงอยู่บ้าน เพราะว่าร้านนี้นะแซ่บคักบริการดีเว้านัวหัวมวน
แต่ตอนนี้น่ะหนาวมาก
เบิ่งคุณ
โอ้โห อันนี้คือเสียงฝนนะครับฝนตกหนักจริงๆวันนี้
จ้า
น้ำสิบท่วมบ่
สงสัยน้ำสิท่วมเซโนอยู่สาวตาดำว่ะ
โอ้โห วันนี้น่าจะไปไหนไม่ได้ครับผม เฝอลาวมาแล้วครับผม
เอกลักษณ์ของเฝอลาวก็คือร้านค้าเพิ่นจะมาเสิร์ฟเฝอแล้วก็ผักคนละจานเลยได้บอลนี่
โอ้
นี่
มีผักอะไรบ้าง
ส่วนผัก ผักก็จะมีผักเสริมผักแพรวข้าวทองหมักถั่วหมักเพชรแล้วก็หมักนาวสด
โอ้โหอ่ะไปก่อนเลย
ผัก นี่
เอามาต้องหลาดนี่
ว้า ว
อันนี้ อันนี้
อันนี้ ข้าวเปียก
น่าข้าวเปียก อ้าวผักคนละหนึ่งจาน
ข้าวเปียกหมูกรอบเด้อนี่
ปลาสามถ้วยกับผักสามจานนะครับ
<laughs>
นี่บุฟเฟ่ผักวันนี้
จ้ะ
ไปเติมพลังก่อน สายๆเวลาค่อยกินหมูกระทะนะครับ อันนี้เติมพลังข้าวเช้าก่อน อืม น้ำซุปแซ่บหลาย
แซ่บบ่ อืม
ไม่ต้องปรุงเลย นัวมาก
นัวคือเก่าเด้อร้านนี้เด้อ
อืม
อืม
ทานเฟอด้วยกันครับผม
มาเด้อจ้า
ทานเฟอกับผักแพรว
<laughs>
เข้ากันอยู่เยอะ
บรรยากาศหนาวๆสดน้ำฮ้อนๆจังแม่นละเข้ากันคักปานหยังแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
เฟอก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะครับ
นี่
เข้ากันอยู่เนาะ
กับ กะปิเด้ออันนี้บอลนี่ซิมบ่
เอาเลย
เบิ่งผูหมักเพชรก็ได้ เป็นตาสะออนหมักเพชรสาวตาดำนะ ตอนนี้ก็กินเพออิ่มเป็นที่เหียบห้อยเด้อจ้า บอลนี่บอกว่ายังบ่อิ่มว่าซั่น <laughs> บอลนี่ขอสามถ้วยสตาดำว่าคันบ่อิ่มก็จัดเลยว่าจงท้องไว้กินหมูกระทะเพิ่นว่า
กินหมูกระทะก่อน
<laughs>
ตอนนี้มองไม่เห็นทางเลยครับ
ฝนตกแฮงอีหลีมื้อนี้น่ะสงสัยเบิดมื้อเบิดเว้นแน่นอน
แม่โทรมาเมื่อกี้ว่าจะกลับวันไหน บอกว่ามืออื่นนะครับ อยู่ไทยก็ฝนตกหนักคือกัน แม่บอกว่าน้ำท่วมนาไปหนึ่งรอบแล้ว
โอ้
ถ้าเรากลับกลับบ้านมืออื่นเนาะ ท่วมนารอบที่สอง
จ้า
จะได้ใส่โมงอยู่บ่ ฝนตกหนักเด้อวันนี้
ตอนนี้ก็มาฮอดทางเข้าเฮือนแล้วเด้อจ้า บอลนี่เพิ่นก็ได้ใส่เสื้อกันฝนส่วนสาวตาดำกับน้องก็ได้กันผม <laughs> โอ้โห ฝนตกแฮงขนาดมื้อนี้ป๊าดโธ่แฮงเอาแท้เอาว่าเด้อ โอ้โห น้ำไหลหลากแล้วเด้อตอนนี้เด้อเบิ่งพุ่น กว่าจะย่างเข้ามาฮอดเฮือนบ่ได้ง่ายเด้อผู้ทางหลังสาวตาดำก็จักหิวของไปจังมาลุงพุง <laughs> พายุเข้า อุ้ยกากปานหยังหมดดิดิ ฝนก็ตกเอาแท้เอาว่า ฝนยังตกบ่หยุดอยู่เด้อ ไปตลาดพวมหันสตะดำก็บ่ได้อีหยังหลายเด้ได้หมากบัวเพราะว่าพ่อสั่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมากบัวจ้ะนี่อันนี้บ้านสตะดำเขาเจ้าขายอันมัดละสิบพันส่วนอยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าขายสามกรัมอันนี้หาเก้าบาทหรือว่าบางห้านกะกรัมละสิบบาทนี่อันนี้มีประมาณหกหกหัวนี่ละจ้ะ อ่านั่งล่ะ ไว้พออุ้ย ให้หลานๆแล้วก็ไปเหมาผักเด้อเบิง อันนี้ก็คือผักกาดตดได้บ้านสตดำเอิญนะอันนี้กำละห้าพันกีบเด้จ้านี่สวยสวยอันนี้เขาเจ้าหวานแบบธรรมชาติจะบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังมีแต่ใส่ขี้งัวอย่างเดียว แล้วก็ผักบุ้งมากินหมูกระทะจ้ะ ไปตาออนซอนเห็ดอวยสวยอยู่ ส่วนของฝากฝั่งไทยสตดำก็ได้ปลาแดกเด้อมือนี่เด้อนี่ปลาแดกตำแล้วก็ปลาแดกใส่แกงหอมแซ่บ แซ่บคือหยังเด้ปลาแดกเซโนนะ แล้วก็ได้เส้นนุ้ยจ้านี่อันนี้ถุงละสามพันกีบ ถุงบักใหญ่พอดีโลหนึ่งเพราะว่าสตดำไปอยู่พุ่นมันบ่มีขายมีขายอยู่เส้นคือกันอยู่แต่ว่าเวลาเราเอาไปต้มกินแล้วมันบ่คือกันเด้ฝั่งนั่นมันจะแหลวกว่าจ้ะ แล้วก็ได้กระปูแดงพร้อมนี่ อันนี้สตดำจะเอามาปิ้งปน ส่วนอันนี้คือสิ้นแห้งจ้ะ สิ้นแห้งนี่ก็สตดำจะเอาไปผากแม่ยาอยู่ฝั่งไทยเด้อนี่เด้อเบิ่ง เป็นตาแซ่บคือหยังเห็ดอวยรวยอยู่ มากับฝนตกห้ำพอดีแล้วก็ได้เส้นเพอ เส้นเพอนี่ก็จะเอาขามไปพังพุ่นน้ำแล้วก็ข้าวเปียกโลนึงได้หลายอย่างอยู่จ้า
ตอนนี้ฝนตกอย่างแรงครับผม
<laughs>
เมนูก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จะแม่นละบรรยากาศเข้ากันนี่ดีเด้อ
<laughs> ตอนนี้หนาวมากนะครับ
แม่น
มา
เบิ่งผู้ลูกๆหลานๆก็พากันกินแซวๆอยู่ทางในพุ่นล่ะ
แซ่บๆก่อนกลับไทยครับผม
มาเด้อมาเด้อกินหมูกระทะนำกันเด้อ
พายุเข้า สามสี่ วันนะครับ
จ้ะ
โอ้โหถ้าตกแบบนี้น้ำท่วมแน่นอน ตอนนี้ออกจากบ้านบ่ได้เลยครับผมวันนี้นะ
แม่น
อยู่ไทยก็ตกหนักมากนะครับ แม่บอกว่าน้ำจะท่วมนาแล้วเด้อ
โอ้
โอ้โหปีนี้ฝนดีสุดๆนะครับ ขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้โหอันนี้หมูกระทะทำเองเด้อนะครับ
จ้ะ
น้ำซุปก็ทำเองเนาะ
แม่
พ่อไปไหน
พ่อไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้
ย่านงัวบ่ได้กินหญ้าฝนตกเบิดมือเบิดเวน
<laughs> ตอนนี้ก็น่าจะเก้าโมงแล้วครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ
จ้ะ
ไม่หยุดเลย เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเลย
กินหมูกระทะนำกันเด้อจ้า
มาครับผม อากาศหนาวๆ
<laughs>
หมูกระทะร้อนๆ
เข้ากันคักปานหยังเด้อ
<laughs>
หูหมูกระทะนี่กะมาบ้านก็จะได้กินนำกันครั้งหนึ่งเด้เพราะว่า มื้ออื่นสตอดำก็จะได้กลับไปฝั่งนั่นละเด้อถัดไปก็จะได้ไปชมบรรยากาศอยู่ฝั่งนั่นเด้ฝั่งนี่นะคือสิบ่ได้ชมแล้วล่ะเพราะว่าฝนตก
ไม่รู้จะกลับได้อยู่บ่มื้ออื่น โอ้ย
<laughs>
น้ำสิบ่ท่วมทางบ่ น้ำท่วมนี่งานเข้าเลยเด้อ
น้ำท่วมแน่นอน
แม่บอกว่ารีบมาด่วน
เป็นจังไดส่วนประโยคย้อบ่
น้ำกำลังมา
<laughs>
ปลากำลังเยอะนะครับอยู่ไทยนะ
แม่กันแม่ยากะโทรหาว่ามาไวมาไวมาหาใส่มองเอาป้าว่าสั้นสงสัยเพิ่นคิดฮอดลูกแล้วล่ะ
อยู่นี่ผมมีที่จับปลาเลยเด้อนะครับ
<laughs>
มันเป็นที่สูง
จ้ะ
นัวครับ